นี่พึ่งบ้านละตูพี่น้องเซน้ำไว้ก่อน พูดพลุกสวัสดีแล้วก็สบายดีแล้วก็สบายดียามแรงไม่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่เกออยู่ไกลฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามส้มซองของ Mae Tanoi กันทักทายสบายดี มื้อนี้ Mae Tanoi อัน มาเลาะบงหุยโคยพี่น้องมาตึกกีลุงจะขี้ได้หรือบ่พี่น้องป้าพี่น้องไปรุ่นไปติดตามเดี๋ยวก็ Mae Tanoi ว่าสิมานี่บ่ตึกป่ามื้อนี้นะกันถ้าบ่ได้ป่า Mae Tanoi ก็สิได้เลาะหาจกเบิ่งหอยกับกี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าปีนี้ยังบ่ทันมาจากเธอพี่น้องเอ้ยหาจกหอยกับกี้หอยโคยนะ นี่ Mae Tanoi ก็สิได้ไปก็พี่น้องเอ้ย มาหลายคนนะมื้อนี้นะเขามาตึกเหพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมาติดตามเสริมช่องของ Mae Tanoi เนาะ เพื่อที่ข้าไม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Mae Tanoi เดี๋ยวพอเป็นกำลังใจค่ะในคลิปต่อไปนะ เดี๋ยว Mae Tanoi ก็สิได้ย่างไปเบิ่งเขาตึกเหก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตึกกิลุงนะค่อยตึกผู้เดียวพี่น้องเอ้ยไปก่อนค่อยก็ได้ เดี๋ยวมันสิค้ำเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เยอะค้ำแล้วพี่น้องเดี๋ยว Mae Tanoi ก็สิได้ย่างลงเบิ่งเขาตึกจิลุงหรือว่าบ่ค้ำเป็นตึกเหพี่น้องเอ้ยผู้ว่าบ่ค้ำเป็นตึกแล้วพี่น้องเอ้ยย่างไปก่อนผู้พาก็มานํในมื้อนี้โอ้โอ้โอ้จะพังสั้นในนี้น้อยนะ นี่เขาตึกเหนะ มานมาตึกเหนะ
บ่บ่นะ
ไม่
ฮะ
มานมาตึกเหนะ
มาละนี่
ปลากระบอกบ่นะ
ในป่าไปเลย บ่ล่ะ
เออปลากระบอกพี่น้องเอ้ย
เวลาสดนะ ได้สองตัวแล้วปักบ่นะ
ได้ทางโตละ ย่างไปนำบ่ค่ำก็ โอ้บ่ค่ำก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยป่าพี่เลยเป็นห้องติ้ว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 อยู่
ป้าป้าเว้ย
ปลาปะน้อย แต่ย่างเอาเบิ่งเขาตึกแหงก็พี่น้องเอ้ยเป็นตะมูนอันนี้ที่นี่ด้านที่นี่นะอยู่ว่าโหจุ่มมาเดียวคักขนาดจะพังโหนกะชันชันเป็นตะยานนี่พี่น้องเอ้ยตกตรงนี้เฉย คือชียางขึ้นพอแห้ง
นี่มันยกไม่เฮได้
โอ้
นี่นี่
ลุกลุกตรงนี้ลุกลุก
ไปชนเขาอยู่นี่นี่เยี่ยมละเยี่ยมละ
บ่ค่ำก็ไปตึกแหน้ำเขาแล้ว
เยี่ยมละพี่มาพี่เราทางหลังนี่นี่ นี่นี่นี่
ลุกตรงใหญ่นึงดีได้
นี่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 เอาเฮละ
เร็ว
นี่นี่นี่ยกเฮกันอะไร
เห็นปลาลายแต่ว่าไม่ได้จากโตจะไปนี่นะไปเดี๋ยวนี้ไหนเนี่ยอยู่
ครับจับแล้ว โย่ เรือเชิบไม่รอด
ฮะ ไอ้ตัวเดียวนะ
โยออมถึงทดตัวเดียวนี้
บ่มีอยู่มีอยู่
ก็ปลามันก็ลายนึงจ้ะ
ป่าว่ะ
ไม่เลย
บ้าน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบ่คำเป็นเอาขึ้นพี่น้องก็ว่าโดนเยอะช้ำเด้อ
บ้าน้
ปลาดุกบ่พ่อยสิหักเองพอแห้งพี่น้องเอ้ยว่าสิอื่นเอาขึ้นได้นะ
นี่นี่นี่ยังนี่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 
ย่างปลาอันนี้
อืมปลาดุก
พวกไปน้ำกำแล้วยังอยู่น้ำกำนี่ละกำเกลียวโลกได้นะ
อืม
นี่นี่นี่ชนขายก้อยก้อยจ้าจ้าจ้า
อ่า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 
นี่โตได้นี่ก็ห้อย
ย่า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  ก็บานเพื่อนนี่พี่น้อง Mae Tanoi มานละ จักเอาได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย จับแน่ผู้พาจิลุงนะ ป่าคอใหญ่ถือได้พี่น้องเอ้ยถือจิลุงคอย จับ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 ผู้พาจับ จับผู้พาจับจับไปไว้จับ โอ้ยไปได้แล้วนะจะบนเฮา
เอาจะจับ
จับอยู่บ่นี่ นี่นี่ปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ยมึงใหญ่นึง อุปาข้ามมาช่วยบุอยู่เตยจิลุง <laughs> ก็ได้นอนๆพี่น้องเดี๋ยวจะได้มาเชื่อก็ยังก็มานี่
นี่พี่น้อง
หากระมานเดี๋ยวนี้แหละพี่น้องเอ้ยค่อยก็ได้บ่ข้ามพินมานตัวนึงแต่ว่าค่อยได้สองโตได้ได้ปลาเค็งอีกตัวนึงพี่น้องเอ้ยปลาคออีกตัวนึง อ่ะพดเชื่อเพราะว่ายามมันแห้งแดดแห้งอย่างนี้นะพี่น้องเอ้ยนี่สองตัวรอบนี้นะ ปลาพี่หรือปลาแกลบ ปลาแกลบน้อย กับปลาน้อยใหญ่พี่น้อง นี่ปลาน้อยก็ใหญ่อีเนาะกับปลาแกลบตัวนึง เรียกยังก็ได้อีแล้วพี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยกันนี่ปลาขมุ่นในตัวนี้นะ ว้าวไปคือก้าวจับได้แล้วกัน ตอนยอก็ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลยพี่น้อง สิได้เชื่อกระยังก็ไม่ แม่ตาน้อยมานอีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ปลากระบอกเลยตัวนี้นะ ถึงบ้านละตูพี่น้องเอ้ยบ้านละตูก็เอา ชุ่มที่ตึกเฮนะก็เขาขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ยังทอคอยละตึกกิลุงอยู่นี่นะ คือปลากระบอกใหญ่แล้ว ดองเก่งเลยปลากระบอกนี่ปุ้นปุเลยเนี่ย อืม อืม ปลาเข่งกะ
เออน้ำกระตีงเลย ปลาปะนี่
ปลาเข่งค่ำแล้วพี่น้องปลาเข่งค่ำปลาเข่งค่ำนำไปจ้อยๆ
โอเค
แม่ตาน้อยก็ได้ยาแล้วได้พี่น้องไอ้ตึกกีลุงนะเดี๋ยวจะได้ผ้าเดี๋ยวมือก่อนมานี้นะเดี๋ยวก่อนสิมือก็ให้พี่น้องเยี่ยมเบิ่งกระยังก่อน ว่าเยี่ยมอันไปหางมเบิ่งหอยกับกี้บ่ได้งมซะพี่น้องมือก่อนค่อยก็ได้ เพราะว่าเยี่ยมมืออัน ฮุบเป็นต้นอีพี่น้องเอ้ยเป็นต้นแห้งแล้วแล้วก็ฮุบแล้วก็สิได้อัน พันอันที่ค่อยกดเมื่อวานนี่นะพี่น้องเอ้ยมือก่อน เดี๋ยวก่อนชิมือเขาพี่น้องเยี่ยมมือกระยังก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนชิมือก็มาเยี่ยมมือกระยัง ป่าค่อยก่อนพี่น้องให้ได้จิกตู่ป่าขอให้ตึกยีลุงมือนี้นะ ในน้อยเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ยได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง ปลากระบอกตัวหนึ่งปลาป้าอีกตัวหนึ่งปลาเข่งสองตัวเดี๋ยวมาเยี่ยมเบิ่งกัน ป่าปลาคำตึกแห่ได้จิกตู่ บ่คำเป็นได้ปลาดุกสองตัวพี่น้อง ปลาดุกสองตัวแล้วก็หอยกับกี้อีกหน่อยนึง แล้วก็ปลาน้อยปลาเน็กน้ำมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่ สำนี้ก็โอเคพี่น้องเอ้ยจะได้ผ้าเดี๋ยวมือก่อนเบิ่งไม่ได้เห็นคักไปเลยป่าบ่คำเสียเพราะว่ากระตาน้อยนะแต่จะได้มือก่อนพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
บ่ได้ไปท่อสักอย่างนี่
ขี่รถจักรมาได้พี่น้องเอ้ย เมื่อเช้านี่ขี่รถไถไป ได้แม่ตาน้อยก็สิได้มือก่อนพี่น้องเอ้ยขี่รถจักรมาได้บ่ได้ย่าง เพราะว่าแดดร้อนพี่น้องเอ้ยขี่รถจักรใครเด้ อืมเขาพาซื้อแบ แบก็ได้หลายตัวใหญ่ๆทั้งหมด บ่ได้ไกลปานเลยเด้อพี่น้องเอ้ยแต่เขาโกยมือบ้านนี่กะ เพอๆนึง แต่ว่าทางแถวนี้มันเลนทางเลนน่ะนะ อื้อหือกระโถนกระแทกแล้วบัดนี้ ฮอดโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยโรงเรียนที่สาวบิวเพิ่นมาเข้าห้องโรงเรียนนะนะ อันนี้เป็นที่บ้านหนึงนะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าออกมาอยู่พี่ก็หลายคนเติบ แถวนี้ก็ เพิ่นได้หลายหลังแล้วแต่เก้านะมีช่องหลังพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้หลายหลังแล้ว อยู่พี่ละสาวบิวเพิ่นมาโรงเรียนนะ เขาเอิ้นว่าเด้อเลิกละโรงเรียนดาตะเบิกบ่แนวนั้นบ่แต่แม่ตาน้อยก็สิได้มื้อก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ จะได้มื้อหาให้อยู่กินตะเฮินเพราะเราอาจจะได้กินเด้อเลิกพี่น้องว่าจะลาบหรือว่าจะแกงปลาค่อยนะ เพราะว่าปลากระบอกก็ได้ตัวเดียวเนาะ ปลาป้าได้ตัวนึงแนวได้ปลากระบอกอีกตัวนึงเฉยจานพอดีลาบพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเมื่อพ่อเด็กก็แม่ตาน้อยเฮินเพราะเราวันนี้นะเมื่อก็ ผู้พาก็อยู่นะพ่อแม่ตาน้อยก็ได้มาเอาเถิดเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้เทาะปลาเอาเชือกกระซ้ำก็มีนะแต่ว่ายังไม่ทันได้อายุไอ้กินเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแมลงเพราะยังไอ้กินนะเทาะเชือกกระซ้ำแล้วก็จะได้เสน้ำไว้พี่น้องเอ้ยปลาเพราะว่ามันแห้งมันห้าวมาแล้วตอนนี้นะ เสน้ำไว้ก่อน เสน้ำไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เทาะปลาเสน้ำไว้แล้วแม่ตาน้อยก็มาหาตักน้ำกินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำกินมืดแล้ว อยู่แอ่งก็มีจักรล่องเลยพี่น้องเอ้ย หาบคู่น้อยชลาคู่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นักฮอนนี่นะ ทางหลังคู่น้อยทางหน้าคู่ใหญ่ ตอนตักก็ไม่ได้ตักก็เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ค่อยกันย้างมาเคยยังฮอด เฮิ่นเขาแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้ย้างมาก่อนมันนี้นะ นี่ตอนน้อยไปตักน้ำก็มาหอนเฮิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้เทาะน้ำใช้เองก่อน โอ้ ฮอดเฮิ่นเฮิ่นไรชดๆพี่น้องเอ้ย บ่เต็มเองซ้ำ เซลกิ่งละเองพี่น้องเอ้ย บ่เต็มยังน้อยนึง อย่ามันอื่นตักต่ออีก เทาะน้ำเทาะน้ำยาก็มาช่อยข้าวพี่น้องเอ้ยข้าวก็กระชุกพอดี ค้างไว้แล้วก็ไปตักน้ำพี่น้อง มากกระชุกพร้อม ก็สิได้เท่าข้าวเท่าข้าวแล้วก็สิได้ไปหา เกิดเป็ดเกิดหมูอีกพี่น้องเอ้ย เป็ดเกิดหมูแล้วพวกเรายังมาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ได้ ฮ้อนขนาดลมมานี่อ้าเฮ้ยอะไรชุดๆอยู่นี่นะ ใส่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้มาญาติเธอติ๊บมัน ช่วยเข้าก็คืออะไรชุดๆพี่น้อง โอ้ย อ่าฮ้อนเข้าก็ได้ ฮ้อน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  วียังพันเย็นคัก ฮ้อน นี่ ติดกระเบนขนาดลด เท่าเข้าพี่เลยแล้วก็ลงมาคือหมูพี่น้องเอ้ย ห้องเก่งเก่ง หมูแม่ม่าน บอดี้เยอะไปเลยเนาะแต่ว่าอยู่ลูกเลย นมมันกับคุณเต้าข้างเมื่อย จอบจอบจอบเฮาได้ได้ มา เกือหมูยากกันเดี๋ยวจะได้มาหาให้อยู่กินก่อนพี่น้องเอ้ย
อืมไข่
ไปอ้อมโง่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยโง่เจ็บตีนนั่นอีตัวนึงนะ ดอกปุ้นๆแลนเด้ช้ำไปเลยนี่ ตีนก็เบิ่งจะนอนตึกแล้วนะ เดี๋ยวจะได้ให้ประคำเป็นโชเกตป่าพี่น้อง เกตป่าโคใหญ่แกงชื่อไข่แกง
ไปว่านี่
แกงเช่นหน่อไม้ชมเลยพี่น้องเอ้ย
เล่นไปเล่นมาเรียบลังดิ
อย่าว่าแกงเชื่อมดชมล่ะ
เล่นไปเล่นมาให้กันนอนทุกคน ที่เก็บ มากับคองนั่น
คำคำละ ไปนั้นพี่ของเอา
ได้ผมไม่รู้คนนั้นมันละที่คืนโง่
ใส่แล้วพี่น้องเอ้ยปลากะเดี๋ยวจะได้มา ซอยตัดเป็นทอนเป็นทอนมันโหมันกับผ้าข้างในเด้อ
แม่แม่
ฮะ
เดี๋ยว
อิ่มนะ อิ่มมากับยาเลย
อุ้งก็อุ้งด้วยน้ำพัก
อืม
ข้าน้ำมัน
หุงแค่น้ำผึ้งตาน้อยเพื่อนกันกินข้าวอิ่มนะสบายดีปะลุงนี่ยังลามนี่นะตาน้อย
มาไปลูก
ลูกผ้า
มาดีไปลูก เอ๊ะตัวเลือกอย่างนี้นะ
แกงเชื่อหน่อไม้ชม
เลือกเป็นดินไปเด้
โอ้ชุดนั้นหน่อไม้ชมมันเลยเสบ
โอ้ยคือห้อง
อยู่เคยได้อาบน้ำแล้วนะ แล้วแล้วพี่น้องไอ้บ่คำเป็นจ่อยปลากะนี่แม่ตาน้อยก็สิได้ไปตำเจียว เชื่อหม้อแกงค้างหม้อแกงให้มันพดก่อนพี่น้องไอ้จังเอาปลาลงมันจังบ่ข้าวนะ นี่แม่ตาน้อยก็สิได้มาตำเจียวก่อนพี่น้องเอ้ย ตำเจียวแกงป่า แกงป่าข้อใหญ่ซื้อหน่อไม้ชมเลยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ชมค่อยเอ็ดไว้ตั้งแต่มือค่อยหามาพุ่นละพี่น้องเอ้ย ค่อยหามาหลายมือตึบ สามสี่มือแล้วบ่ค่อยหามันไม้มันนี่ มีเม้นน่ะไปหาน้ำไปชมเมื่อวานนี่เลยเอ็ดไว้แต่หึงแล้วหน่อไม้ชมนะการหาก็เอ็ดมันก็มีเป็นหน่อไม้ชมเลยเนาะต้องเอ็ดไว้แต่หึงถึงเป็นหน่อไม้ชมนะ ไม่เชื่อลายเด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ก็เพราะว่า ป่าตัวเดียวนึง ปิดมาคิดแล้วพี่น้องเอ้ยในแม่ตาน้อยชิได้มาตำมาคิดก่อน มาคิดก็มาคิดดิบแต่ว่ามันแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเลยนานแหละน้อยๆนึงมันห้าวแล้วนะว่าแล้วก็ เสียงเตะจบแก๊บกับเอฟเลย อืมแห้งห้าวคักอันนี้เนาะคิดนี่เนาะ นานแหละได้ห้าวช่วงนี้นะ ตำเจียวเละแล้วพี่น้องเอ้ยในแม่ตาน้อยก็สิได้อัน ปรุงเครื่องเชื่อหม้อค้างหม้อก่อนมาเนี่ย นี่หน่อไม้ชมค่อยกะ เพราะว่าเอ็ดไว้แต่หึงพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ชมกะ มันก็เป็นสีแนวนี้แหละ แกงจะหม้อน้อยๆแหละ เชื่อมาคิดกะ อ้าวพี่เลิศนี่นะ โอ้ยไม่กะจี้เฮากือคนพี่น้องกะจี้น้อย น่าจะเชื่อเนาะคือเฮากือ แล้วเรียบร้อยพี่น้องจะได้ไปหาค้างหม้อเครื่องแล้วเด็กจะได้มาค้างหม้อก่อนพี่น้องเครื่องแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาค้างหม้อพูดก่อนจากเอาปลาลงนะค้างไปได้หึงเติบก็มาเบิ่งหม้อแกงเขาก็พูดได้พี่น้องเดี๋ยวจะได้เอาปลาลงก็ไม่นะหม้อแกงพูดแล้วนี่ปลาตัวพูดปอกปูนปองฟางแล้วพี่น้องเอ้ยเอาปลาลงก็ นี่แม่ตาน้อยก็จะได้เอาปลาลงก็พี่น้องเอ้ยไปนี่หม้อพูดละ จิ๊บเอาตัว โอ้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 เดี๋ยวมันจะตกเดี๋ยวมันจะตกโอ้เต็มหม้อพอดีเลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้เลย ปลา ปลาคอใหญ่เนาะเต็มหม้อพอดีพี่น้องเอ้ยอุ้ยน้ำน้อยพอแล้วพี่น้องน้ำบ่ท่วมป่าซับมันนี่นะ ค้างไปได้หึงเติบพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้มาเบิ่งหม้อแกงปลาค่อยก่อนว่าพดหรือยังปลาตัวพี่น้องเอ้ย พดพะลกพะลกละอืมแกงปลาคอใหญ่ชื่อไข่มาชมแน่ว่าเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ยค่อยนะ <laughs> ซื้อหน่อไม้ชมพี่น้องเอ้ยว่าชื่อไข่มาชมโลด มีไข่มาชมเยอะคักแล้วเนาะ อันนี้ชื่อ ไม่มีไข่มาชม มีแต่หน่อไม้ชม อ่าเป็นแต่แซ่บอะไรนี่ชุกได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้อัน ป่งก่อนมานี่นะ ชุกเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยแกงปลาก่อนนะเดี๋ยวจะได้ป่งหม้อ แกงหากินข้าวก่อนมัน อ่าตะพดพลุกพลุกพลุกปลาเปื่อยมาละ
มาดู
ปรุงลงมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยในแม่ตอนนั้นจะได้มาตักแกงก่อนมัน ตักแบบว่าเอาบาดเดียวเลยพี่น้อง ตักรอบเดียวเลยเพราะว่าพอค่ำเพิ่นจะได้หม้ออัน ผู้พาเพิ่นจะกินโคไข่พี่น้องจะได้หม้อไปโคไข่มันมีเพชรบ่นี่เพราะว่าค่อยแกงอันนั้นละหม้อนี่กะ แกงปลาละหม้อที่เคยอันนั้นนะพัด เขาเอาไห้ตะกลางไห้พี่น้องไม่ได้เอาออกมามอนที่เคยทอดไข่นะ นี่เรียบร้อยไป เอ็ดแล้วพี่น้องอันนี้อยู่ในกินแม่ตาน้อยกะมีแกงปลาแล้วก็ลาบปลาพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละลาบปลาอัน ปลากระบอกตัวหนึ่งกับปลาปะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะพอค่อยลาบ ตอนลาบ ตอนเอ็ดลาบค่อยกับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะอันนี้มกอันนั้นพี่น้องเอ้ยมกไข่มาได้ยังไง เพื่อนไปทางหมดตองเลยพอค่อย มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแรงนะแม่ตาน้อยเด้อ แนวกินแซ่บคือเก่านี่แกงปลาคอใหญ่ เชื่อหน่อไม้ชม
เนี่ยยิง
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแรงแม่ตาน้อยเด้อ บ่าวโสนก็ไปเที่ยวแล้วเที่ยวเวียงจันทน์พระพี่น้องเอ้ย คนกับบุครบนะสาวบิวเพิ่นกะ เหยียบน้ำแล้วก็ไม่ได้ไปเจอเลยพี่น้องเอ้ยนอนเลาะนอนลอยอยู่ตารางผู้เป็นเจ็บพี่น้อง
พี่เบ้ พี่บ้า พี่บ้า
มามาพี่น้องมา
หมูหมูมันจะมากัน
มามาพี่น้องมามีแต่แน่แซ่บแซ่บคือเก้าพี่น้องเอ้ยฮะ
ไม่ได้กินผักตวกนะ ไม่ได้กินผักตวกจะเคยป่านะ
<laughs> เอาใหม่อ่ะ
เป็นอย่างนั้นเบื่อในแขกรับขาย
เป็นอยากกินไข่ปลาโต๊ะพี่น้อง เรื่องกันเบ
หืม
เต่าเนี่ยบอก
อย่าฮ้อนเลยแม่เป้าเขาเลย
มัน ไม่เสีย
เฮ้ยมาแล้ว มาขึ้นมา
เอามือเฮ้ย ชื่อของไผ่มึงเนี่ย หืม ไฟไม่บายมือมือ
แม่ตาน้อยก็ได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องไอคลิปนี้ก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละคลิปหน้าโอกาสหน้าพระจังพอกันใหม่นะเดี๋ยวแม่ตาน้อยก็สิได้อัน ก่อตูผ้าตาน้อยเป็นเฮาไปนอนก่อนพี่น้องเพราะตาน้อยอย่านอนนะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ละ บาย